ปลายฝนต้นหนาว อากาศแบบนี้ท้องฟ้าแบบนี้ เชื่อไหมครับว่าขี่จักรยานสนุกมากฮะ สวัสดีนะครับพี่น้องนักปั่นชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศในช่วงนี้ ก่อนเข้าเนื้อเรื่องวันนี้ชวนคุยกันก่อนเลยฮะแต่ละพื้นที่ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับมีเพื่อนๆนักปั่นจากภาคเหนือทักมาว่าที่นั่นหนาวแล้วภาคใต้ฝนกระหน่ำเลยอีสานเป็นอย่างไรบ้างภาคตะวันออกเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้ครับผมจะชวนมาคุยกันนะในเรื่องของอากาศปลายฝนต้นหนาวมันขี่จักรยานดีๆด้วยข้อดีสามข้อครับผมมีอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งครับผม ช่วงฤดูนี้ถ้าเกิดอยู่กันที่ต่างประเทศเขาจะเรียกกันว่าฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมฮะ fall นะครับที่ต่างประเทศช่วงนี้มันยาวนานกันหลายๆสัปดาห์เป็นเดือนเป็นฤดูกันเลยที่บ้านเรามากันแค่ช่วงสั้นๆฮะลักษณะของอากาศที่ท้องฟ้าอึมครึมเมฆเต็มไปหมดแบบนี้คนไทยเราชอบชอบครับเพราะว่าเทียบกับภาคอื่นเทียบกับฤดูอื่นสิฮะหน้าร้อนนี่โอ้โหแดดแผดเผาเหลือเกินอุณหภูมิสี่สิบกว่าองศาหน้าหนาวท้องฟ้าโปร่งแจ่มใสแต่บ้านเราก็ใช่ว่าจะเย็นจะเยือกกันเสียเมื่อไหร่ใช่ไหมครับผมฟ้าเปิดๆของหน้าหนาวนี่แสบผิวมากกว่าหน้าร้อนเสียด้วยซ้ำช่วงนี้ฮะปลายฝนต้นหนาวก็เลยเป็นช่วงที่เมฆเยอะๆบนท้องฟ้าทำให้เราสามารถออกมาขี่จักรยานกันได้อย่างสบายจิตสบายใจกันมากขึ้นผมเพิ่งไปปั่นจักรยานมานะฮะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหไม่มีแดดเลยฮะขี่สนุกมากๆเราเองก็ไม่ค่อยรู้สึกร้อนเท่าไหร่ขี่ไปสามารถขี่กันได้ถึง สิบโมง สิบเอ็ดโมงโดยที่ไม่รู้สึกทรมานร่างกายช่วงนี้เหมาะมากนะฮะใครที่อยากจะออกมาซ้อม endurance ใครที่อยากออกมาซ้อมเบสยาวๆปกติแล้วปั่นถึง เก้าโมง ก็จะแห้งตายอยู่แล้วเพราะเจอแดดปิ้งย่างช่วงนี้ลองดูครับคุณสามารถขี่ได้ถึง สิบเอ็ดโมงกันเลยทีเดียวนะฮะโดยที่ไม่รู้สึกร้อนมากนัก แต่จะฝากกันเอาไว้บอกก่อนนะฮะนิดนึงนะครับ ไม่มีแดดแบบนี้นะฮะท้องฟ้าเมฆเยอะๆแบบนี้ไม่ใช่ไม่ดำนะครับใครที่ขี่ช่วงนี้บ่อยๆจะรู้ได้เลยว่ามันดำพอๆกันเลยฮะดังนั้นก็อย่าลืมถุงแขนหรือว่าครีมกันแดดทากันบ้างนะครับผมนอกจากว่าคุณจะชอบมี ผิวเข้มๆนะฮะเหมือนผมฮะผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับถุงแขนเลยฮะ อันดับที่สองนะครับที่ดีดีและดีมากๆก็คือเรื่องของเม็ดฝนที่โปรยปลายนี่เองมันดียังไงฮะฝนที่ตกมันเหมือนเป็นศัตรูกับคนขี่จักรยานเพราะว่าเปียกฝนแล้วมันขี่ไม่สนุกแถมยังจะต้องมาดูแลรักษาเช็ดรถอีกต่างหาก แต่ฝนในช่วงปลายฝนต้นหนาวมันไม่เหมือนกับฝนในช่วงหน้าฝนครับผมฝนที่ตกช่วงนี้ถ้าหนักก็หนักสู้เดียวแล้วก็แป๊บเดียวก็หายไปเลย ถ้าเกิดมันตกปรอยๆก็จะเป็นละอองฝนปรอยๆที่ตก ตกบางๆแต่ตกเรื่อยๆอะฮะไม่ได้ตกถี่เรียกง่ายๆว่าเม็ดมันไม่ได้ถี่ไม่ได้หนาตามากนักแล้วก็ไม่ใช่ฝนไล่ช้างด้วยนะฝนไล่ช้างนี่จะเป็นฝนช่วงพายุฤดูร้อนใช่ไหมช่วงนี้จะเรียกว่าเป็นละอองฝนโปรยๆมากกว่าขี่แล้วนะฮะยังพอเปียกพอเฉอะแฉะบ้างแต่ไม่ได้ถึงขั้นมาลอกมาแลกแล้วก็ไม่สามารถทำให้เราแบบถึงขั้นทัศนวิสัยในการปั่นย่ำแย่ได้ดังนั้นอย่ากลัวฮะกับฝนที่ตกในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ถ้าหากว่ามันตกแล้วมันเริ่มซาแล้วได้เวลาครับผมออกไปลุยเลยแล้วฝนช่วงนี้ตกแป๊บเดียวก็หยุดนะครับผมแป๊บเดียวก็จะหยุดเลย ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ก็ต้องเรียกว่านักปั่นต้องไม่กลัวฝนนะฮะ แต่ก็จะฝากเหมือนกันครับผมอย่าลืมนะฮะว่าถึงแม้ว่าฝนตกลงมาจากท้องฟ้าไม่หนามากนักแต่บนพื้นเนี่ยมันมีน้ำครับผมก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าล่าสุดไปปั่นมาเหมือนกันตัวเนี่ยไม่ได้เปียกเยอะฮะเพราะมันไม่ได้ตกลงมาหนักแต่ว่าเท้ากับจักรยานเนี่ยก็ถือว่าชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวก็ปั่นเสร็จแล้วก็ยังคงจะต้องดูแลจักรยานในการที่มันเปียกน้ำคล้ายๆเดิมครับผมก็อย่าลืมที่จะ maintenance ดูแลจักรยานกันใกล้จะหมดฝนและเข้าหน้าหนาวละก็เรียกว่าพอหมดฝนในช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ได้เวลาโอเวอร์ฮอลจักรยานกันสักหนึ่งรอบเพื่อจะเตรียมรับฤดูหนาวที่ ท้องฟ้าเปิดอากาศแจ่มใสเราขี่จักรยานกันได้สนุกยาวๆกันเลยครับ และข้อดีข้อที่สามครับผมช่วงนี้ฮะอากาศเย็นแต่ไม่มืดเร็วอันนี้อาจจะเข้าทางกับคนที่ขี่ตอนเย็นๆนะฮะแต่จริงๆสำหรับคนที่ขี่ตอนเช้าด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพระอาทิตย์ยังยังขึ้นมาให้แสงสว่างในเวลาที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสามารถออกมาขี่จักรยานได้ง่ายอยู่ไม่เหมือนกับหน้าหนาวที่ช่วงกลางวันจะจะสั้นลงใช่ไหมฮะพระอาทิตย์จะขึ้นช้าลงแล้วก็จะมืดเร็วขึ้นช่วงนี้เรายังสามารถออกมาขี่จักรยานกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งหกโมงเช้ายังสามารถออกไปขี่ล้อหมุนกันได้มันเริ่มมีแสงแล้วถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวหกโมงเช้านี่บางทีนี่ยังไม่เช้าเลยส่วนถ้าเป็นตอนเย็นนะหน้าหนาวนี่บางทีห้าโมงครึ่งนี่มืดแล้วนะครับผมแต่ฤดูนี้หกโมง หกโมงครึ่งยังพอขี่จักรยานได้แถมอากาศก็เย็นๆซะด้วยสิช่วงเช้ากับช่วงเย็นดังนั้นช่วงนี้ฮะเหมาะกับการขี่จักรยานมากกว่าหน้าหนาวในเรื่องนี้นี่เองครับผมกลางวันมันยังมีช่วงเวลาให้เราออกมาแฮปปี้กับ outdoor ได้อยู่ครับผม ช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวนะครับจะมีสั้นๆแค่เพียง สองถึงสาม สัปดาห์ในช่วงเดือนตุลาคมเท่านั้นเองหลังจากนั้นจะเริ่มเข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวถึงแม้ว่าอากาศหน้าหนาวจะอาจจะไม่ค่อยมีจริงในประเทศไทยนะฮะแต่ว่าบริบทของหน้าหนาวเช่นท้องฟ้าเปิดเมฆน้อยกลางวันสั้นยังไงมันก็มาครับผมแล้วก็สิ่งที่จะมาคู่กันกับหน้าหนาวอีกหนึ่งอย่างกลายเป็นอีกหนึ่งฤดูของประเทศไทยไปแล้วในตอนนี้ก็คงกลายเป็นฤดูฝุ่นเนาะเดี๋ยวพอเข้าหน้าหนาวไปสักพักหนึ่งอากาศเริ่มแห้งแล้วก็ความแล้งเริ่มมาก็จะกลายเป็นฤดูฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฮะดังนั้นช่วงนี้เนี่ยก็ออกมาปั่นจักรยานกันให้สนุกสนานกันครับผมรับ ปลายฝนต้นหนาว แล้วก็เดี๋ยวช่วงพฤศจิกาธันวาคมนะฮะก็จะเริ่มมีงานจักรยานโผล่มาละเราจะได้เตรียมความพร้อมเพื่อไปสนุกกันข้างนอกในท้องฟ้าแจ่มใสไปด้วยกันครับผมโดยความปรารถนาดีฮะถ้าเกิดชอบกดไลค์อยากฟังอีกบ่อยๆกด Subscribe และกดกระดิ่งกด Follow กันเอาไว้ทาง Spotify ทาง Apple Podcast ครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปของพวกเรา Cycling Hub Thailand วันนี้ร่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ